สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนยังพอจะจำสเปรย์แอลกอฮอล์ที่แนทเคยรีวิวไปเมื่อประมาณต้นต้นปีที่แล้วได้หรือเปล่า จะบอกว่าทุกวันนี้นะแนทก็ยังใช้ยี่ห้อนี้อยู่เลย เมื่อสองสามวันก่อนนะคะ พอดีแนทสั่งล็อตใหม่ไปนะ แล้วก็ของมาส่งเนี่ย ก็เห็นว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนไป ก็เลยจะเอามาให้ทุกคนดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือนี่เลย osoji นั่นเอง เจ้าตัว osoji นี่นะคะแนทเอามาให้ดูทางเป็นรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะ นี่เอามาให้เทียบกันเลย อย่างแรกนี่นะคะที่เห็นเลยนะว่าเขาเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือขนาดกระป๋องนั่นเอง รุ่นใหม่นะคะเขามีความผอมเพรียวมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าเขามีปริมาณเท่าเดิมเลยคือ สองร้อยมิลลิลิตร นั่นเอง และต่อมานะคะก็คือเจ้าฝานั่นเอง ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือรุ่นเก่าแล้วก็อันนี้คือรุ่นใหม่นะ ซึ่งรุ่นเก่านี่นะคะก็คือเขาจะแบบเปิดหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะ ส่วนเจ้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาพัฒนาปรับปรุงมาให้มีความแน่นหนาแล้วก็เหมาะกับการพกพาใส่กระเป๋าได้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันนี้นะคะ osoji เนี่ยผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตจาก สี่ หน่วยงานเลยก็คือ อย เทคนิคการแพทย์มหิดล ห้องปฏิบัติการกลาง แล้วก็ยังผ่านการทดสอบการระคายเคืองด้วย และที่เคยบอกไปตั้งแต่คลิปก่อนนะคะ ครั้งนี้จะขอย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเจ้า osoji นี่นะผ่านการทดสอบการฆ่าเชื้อแล้วก็ฆ่าแบคทีเรียนะ ได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว osoji นี่นะคะ เขาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ไม่มีสารเคมีอันตรายนะ ที่สำคัญที่แนทเลือกใช้เนี่ยเพราะว่าบ้านนี้มีเด็กๆใช่ไหมแนทก็เลยเลือกแบบที่เป็นแอลกอฮอล์ food grade นั่นเอง และเจ้าตัวนี้นะคือเขาไม่ต้องล้างออก สามารถฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นมือเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ แม้กระทั่งของเล่นลูกๆก็สามารถใช้ได้ด้วย เห็นกระป๋องเล็กๆแบบนี้นี่นะคะ แต่ว่าเขาสามารถฉีดพ่นได้มากกว่า แปดร้อย ครั้งเลยนะ แล้วหนึ่งการฉีดพ่นเนี่ยสามารถกระจายได้ทั่วพื้นที่เลย เพราะว่าละอองเขาละเอียดมากๆ แนทมั่นใจใน osoji ขนาดไหนนะคะ ดูได้จากตรงนี้เลย นี่คือแนทตุนไว้เลยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้กันทุกวันเนาะ ใครที่อยากจะได้ osoji สเปรย์แอลกอฮอล์ดีๆแบบแนทอย่างนี้นะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage OsojiSanitizer นะคะ หรือว่าสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท osoji Thailand คราวหน้านั้นมีอะไรดีๆ มีอะไรเด็ดๆอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอเลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ